สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเก็บพัสดุนะ ดีใจมาก จากร้านนี้นะ ร้านพี่พิตต้านะคะ พี ที underscore squishy underscore level ดูไปรษณีย์ทำทำไมทำอย่างเงี้ยไปรษณีย์น่ากลัวเฟ่อๆอะดูทำมีกล่องบุกไปหมดเลย เราไม่รอช้าค่ะ เรามาแกะกันเลย เรามาตัด คลิปนี้ต้องเร็วๆหน่อยนะ อะไรอะระวังมันโดนอะไรอ่านไม่ออก ลายมือ ดูไปรษณีย์ทำ ก็มาแกะกัน ระวังโดนของนะ เราสั่งสกุชี่ไปนะ เงียบ ไปรษณีย์โยนของแรงดูดิ โอเคไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเกินมา โอเคเดี๋ยวขอตัดก่อนหน้านะ เฮ้ยดีใจมาก นี่นะอุ้ย แพ็กเกจยับเลย ใบสนีย์ทำอะไร นี่ชุดครีม นะคะนี่สโลนี้นิดนะเดี๋ยวดมก่อน ยังไม่ได้แกะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงสีเขียวนะคะ ไปเป็นไอเทมนะมีแท็ก แท็กอันนี้ของแท้นะ เขาใส่ซิปล็อกมาให้ อุ้ยกลิ่นส้มมากเฮ้ยกลิ่นส้ม มันเป็นกลิ่นส้มนะคะ นี่อันนี้รักมากอยากได้มาก รองเท้าคาบีวาราไซน์ อยากได้มาก โอเคต่อไปก็จะเป็น อันนี้ สควีททอย ลีลาคูมาโอเคนะ ส่งเป็นแบบ อี เอฟ เอส นะสแตมสี่สองก็ร้านนี้นะร้านพี่พิตตัน ไอ จี ก็มีใน Facebook ก็มีนะคะ อ่าโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะยังไม่จบคลิปนะขอโทษมีของแถมด้วยมินิวัดบันน่ารัก เอ้ยชอบอ่ะมีของแถมด้วยโอเคค่ะนี่จบจริงๆแล้วนะบ๊ายบาย